สวัสดีตอนเช้าจ้ะเพื่อนๆ <laughs> สาววารินฟินแลนด์จ้ะ เข้าป่ามื้อนี้สาววารินว่าจะมาหาไอ้ผลไม้เนาะจ้ะ เพิ่งลงรถจ้ะ นี่เห็นเห็ดผึ้งหวานไหม โอ้ แม่นบ่ เห็ดผึ้งหวานบ่ โอ้ บ่แม่นเด้นี่ เออ จอดทันทีเลยจ้ะ มื้อนี้สาววารินมาเก็บบลูเบอร์รี่สองถังจ้ะพี่น้อง โอ้ เจอเห็ดตั้งอยู่ โอ้ จอดก่อนนะ แม่นบ่วะ แม่นจ้ะ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ โอ้ แน่นๆ เลยเพื่อนๆ แน่นๆ เลยจ้ะ โอ้ แสดงว่าตรงนี้สิพอมีอยู่มั้ง เดี๋ยวต้องย่างหาจักหน่อยเนาะ ย่างหาจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานเฮาจ้ะ ดูเพิ่งลงรถ <laughs> จะเก็บผลไม้ เออ ดูเพื่อนๆ เห็ดผึ้งดอกที่สอง เจอแบบโดยบังเอิญ บังเอิญ บังเอิญมากๆ เลยเมื่อกี้สาวลินตักผลไม้อยู่เลยจ้ะเบิ่ง <laughs> ตักไป ตักไป เปิดๆ เอ้า อีหยังดำๆ นึกว่าตอไม้ <laughs> อีหยังดำๆ เปิด เอ้า เห็ดตัวนี้ พี่น้อง เห็ดตัวนี้ โอ้โห พี่ทากมาหรือยัง <laughs> อุ้ย สะออนอีกแล้ว อันนี้เนาะ เวลาหานี่บ่เจอได้พี่น้อง แต่เวลาบ่ได้ตั้งใจหานี่ อ้าว คือพ้อ <laughs> แต่ว่าก็บ่แน่นเท่าอันบางหันเด้ แต่ก็ใส่ได้อยู่จ้ะ เออ ใส่ได้อยู่ หัวบ่แน่นเท่าเมื่อกี้ โอ้ เจอแบบไม่ได้ตั้งใจ เจอแบบไม่ได้ตั้งใจ ใส่ถังก่อนพุ่นนะ กำลังสิตักบลูเบอร์รี่จ้ะ เนี่ย บลูเบอร์รี่สาวลินตัก เพิ่งตักได้เมื่อกี้ อุ้ย แต่ว่ามีหนอนเห็นบ่ สาวลินว่าแล้วว่ามันเป็นแบบบวมๆ เนาะ เนี่ยหนอนจ้ะพี่น้อง หนอนเซาะ หนอนเซาะ แล้วต้องเอาหัวออกไปเลย เนี่ย เอาขาออกไปเลย หนอนเซาะบวมแหละจ้ะ เอาแต่ดอกเนาะ เนี่ย เอาแต่ดอกมัน หนอนกินแล้ว เบิ่งพี่น้อง <laughs> สาวลินเจออีกแล้ว เบิ่ง ตักหมากไม้อยู่ก็อยู่ในนี่พี่น้อง มันแอบอยู่ในนี่ โอ้ มันก็กำลังขึ้นเนาะ คนก็บ่เห็นเด้พี่น้อง ถ้าบ่ใหญ่บ่บานอีหลี อันเนี้ยต้นไม้บลูเบอร์รี่เห็นบ่พี่น้อง ไผก็หาบ่พ้อได้ว่ามันมีไอ้เห็ดผึ้งหวานเนาะ เบิ่งติล่ะ สาวลินก็ดีนะ ตักมาบ่อนมันน่ะ ตักไป ตักไป มาตักถืกบ่อนแท้ละบัดนี้ สาวลินเอ้ย มาตักถืกบ่อนแท้ละบัดนี้เจ้า โอ้ย พุ่นล่ะ โอ้ โอ้ แข็งโป๊กพี่น้อง โอ้ กำลังขึ้นเลย โอ้ย บ่อยากหนีจากจุ่มนี้เลยบัดนี้ ได้สามดอกแล้วเดี๋ยวนี้ สามดอกแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ตักมานี่ อุ้ย พี่น้องคือสวยแท้ล่ะ เพื่อนๆ คือสวยแท้จ้ะ เอ้า คืองามแท้บัดนี้ อุ้ย ถุงมือก็บ่ได้ใส่บัดนี้ เพราะว่าไอ้เก็บบลูเบอร์รี่นะจ๊ะ อุ้ย เก็บบลูเบอร์รี่ เดี๋ยว เทบลูเบอร์รี่ก่อนพี่น้อง โอ้ หมากไม้ก็สิเอา เห็ดก็สิเอา โอ้ เดี๋ยว เอาตัวใดมันบ่งามออกก่อน โอ้ บ่อนนี้น่าตักมากเลย ได้ทั้งหมากไม้ ได้ทั้งเห็ด ถึงบ่หลายดอก แต่ว่าก็ยังดีใจที่พ้อนะจ๊ะ ยังเทื่อตั้งใจหาอีหลีก็บ่พ้อได้เห็ดอันนี้ เออ มันต้องแอบซ่อน ซ่อนแอบอยู่แถวนี้เอง แอบซ่อน ซ่อนแอบอันนี้ ใกล้แล้วล่ะ ใกล้ความจริงบ่ล่ะ อันนี้เมื่อกี้ อันดอกหนึ่งตั้งแต่ขับรถมาพุ้นละพี่น้อง โอ้ ดอกนี้ มีดเขาอยู่ไส มีดอยู่ในรถจ้ะ เดี๋ยวเอาใส่ โอ้ งามไหม สะออนไหม แยงจักบาทก่อนนะ โอ้ แข็งโป๊กเลยพี่น้อง โอ้ย บ่ตั้งใจหานี่พ้อเด้อ พ้อดีดีเนาะ ตัวใดเน่าตัวใดเสียนะพี่น้อง อ้าว แมงแคง แมงแคงบ้านเฮาแม่นบ่นี่ <laughs> แม่นบ่ล่ะ อุ้ย คิดว่าแม่นนะ อย่าสิว่าแต่มีเมืองไทยอย่างเดียวเด้อ มีเบิดทุกอย่าง ฟินแลนด์ มีทุกอย่างที่เหมือนเมืองไทย เออ เกือบ 100% น่ะ ทุกอย่าง หน้าตาเหมือนกันจ้ะ <laughs> แต่เอิ้นคนละชื่อเท่านั้นเอง เลือกเอาหมากเสียหมากเละออกเนาะจ้ะ เวลาเฮาไปเลือกมันจั่งบ่ยากเนาะ เคยเลยแบบแตกๆ เละๆ เอาไปใส่กันนี่ โอ้ย น้ำมันแตกใส่กันจ้ะ เลือกยากขนาดเลย เนี่ยต้องเลยฟ้าวเอาออก ถ้าเห็นก็ต้องฟ้าวหยิบออกเนาะ โอ้ย ใกล้เต็มแล้วเพื่อนๆ แต่เหลืออีกถังหนึ่งนะ สองถังนะ ออเดอร์วันนี้ สู้ๆ สาวลิน เนี่ยลูกแตกพี่น้องเห็นไหม ที่มันแตกจังซี่ เวลานั้นสักพักหนึ่งน้ำหวานมันก็สิออกแล้ว มันสิไปจูบกับหน่วยดีๆ นะจ๊ะ เลือกยากกว่านั้น ต้องฟ้าวหยิบออกก่อน ถ้าพ้อนะก็หยิบออก บ่พ้อก็คือว่าละ เลือกเอา ยามมัน ยามนั้นก็เลือกออกไป ป่านี่ลูกบ่ค่อยใหญ่ดอกจ้ะ ลูกปานกลาง ลูกใหญ่บ่ค่อยหลาย แต่ลูกปานกลางเนี่ยไซส์ประมาณเนี่ยหลายหลาย นี่ละไซส์ หมายถึงว่าไซส์จริงๆ ของบลูเบอร์รี่ป่าเนี่ยมันสิไซส์ประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าถ้าบ่อนใดสมบูรณ์นี่ก็สิลูกใหญ่ขึ้นมาแน่ เหมือนบลูเบอร์รี่ที่เขาปลูกกันนะ ปลูกขายนะ แต่ไซส์มันจริงๆ ก็ประมาณนี้ล่ะ บลูเบอร์รี่ป่าเนี่ย ใหญ่ปนกลางปนเล็กไปก็ว่าไป โอ้ย ใกล้ความจริงอีหลีแล้วเด้นี่ ได้แล้วเด้นี่ 50 กิโลแล้วเด้นี่พี่น้อง เจอเห็ดเหลืองจ้ะ รุ่นจิ๋วกำลังโตจ้ะ โอ้ ว่าแต่มีฝนนี่มันขึ้นโลดละ อันนี้มันก็ โอ้ ยัง ถ้าช่วงฝนแห้งๆ เดี๋ยวสาวลินจะต้องแวะมาเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะดอกน้อยๆ มันกำลังขึ้นหลายอยู่นะ นี่ แต่นี่ก็กินได้แล้ววะ พูดถึง แต่ถ้าอยากลอยจักหน่อย ให้มันแบบมีน้ำมีเนื้อจักหน่อยก็อีกได้ก็ได้นะ เห็ดผึ้งเรา เห็ดผึ้งหวานเรา จิ๋ว โอ้ย คือเป็นแนวนั้น คือเละคือเล่นแท้ พี่น้อง สาวลินเจอเห็ดผึ้งหวานอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ความบังเอิญอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย ย่างหา ย่างแนมเห็ดเหลือง เจอเห็ดผึ้งหวาน โอ้ย ดีใจ ดีใจพี่น้อง อู้ มันกำลังขึ้นจ้ะ แต่ต้องตั้งใจหาอีหลีเด้อนี่เด้อ โอ้ย อันบ่ตั้งใจยามใดนี่เจอตลอดเลย แต่เมื่อกี้เหมือนกับเห็นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวต้องไปเบิ่งจ้ะ เหมือนเห็นอีกดอกหนึ่งแวบๆ แวบๆ โอ้ย ดีใจ ดู นี่ สวยงามมากจ้ะ อุ้ย ได้แล้วเห็ดผึ้งหวาน โอ้ มื้อนี้สาววารินหมานแบบโดยบ่ได้ตั้งใจ บ่ได้ตั้งใจหมานเลยบัดนี้ <laughs> ได้ทั้งหมากไม้ ได้ทั้งเห็ดผึ้งหวาน ได้ทั้งเห็ดเหลืองวันนี้ โอ้ เจออีกแล้วเห็ดเหลืองรุ่นจิ๋ว รุ่นจิ๋ว ฝนตกแห้งๆ อีกจักอาทิตย์เนาะ โอ้ มาหาใหม่นี่สิพ้ออยู่เด้อนี่ เอ้า เห็ดไอ้เนี่ยตัวนี้ เห็ดผึ้งขาลายหัวส้มพี่น้อง เอ้า เจอแล้ว เจอแล้ว แสดงว่าป่านี้มีเห็ดจ้ะ เพื่อนๆ ป่านี้มีเห็ด อันนี้เห็ดผึ้งขาลาย เพื่อนๆ นะ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ เจออีกแล้วเห็ดผึ้งหวาน นิ่มไหม หัวนิ่มนิดนึงนะนี่ ใช้ได้หรือเปล่า หนอน มีหนอนนะ เสียดายมันจ้ะ เอาดอกมันไป เสียดายดอกมันยังโอเคอยู่ เจออีกแล้วเพื่อนๆ โอ้ จะใช้ได้หรือเปล่าอีกเรื่องนะ เดี๋ยวดูก่อน ขี่รถหาเห็ดอีดีเลยพี่น้อง <laughs> สาวลินขี่รถ อ๋อ มีทากนำจ้ะ มีทากนำจ้ะ จริงไม่ได้ใส่ถุงมือนะนี่ ไม่ได้ใส่ถุงมือ อยากโดน อุ้ย เขี่ยออกก่อนนะ วาย ตัดออกเลยจ้ะ เออ บวม บวมขา แต่ก็จะใช้ได้อยู่หรอก โอ้ย คืออันนี้เถอะละ แต่ว่า เดี๋ยว เอาขาออก เอาประมาณนี้พอจ้ะ ดอกมันยังใส่ได้อยู่พี่น้อง ดอกยังใส่ได้อยู่จ้ะ โอ้ หมานเห็ดเด้อบัดนี้ นี่อีกดอกหนึ่งแม่นบ่เนาะพี่น้อง แม่นบ่นี่ บ่แน่ใจ มันแม่นเห็ดอยู่ เห็ดที่เฮากินได้อยู่บ่ แม่นบ่ล่ะ เอ้า แม่นเสย โอ้ย นึกว่าเห็ดเบื่อ อุ้ย เห็ดผึ้งหวานจ้ะ อุ้ย สวย ดอกนี้สวย สาวลินถือกล้องแบบนี้บ่ถนัดเลยจ้ะ ปาดขาแบบบ่อันนี้นะ เห็นบ่มีหนอนเนาะ เอ้ย เห็ดผึ้งหวานจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน ถือกล้องแบบทางยาวนั่นนะ ที่แรกบ่ได้ว่าจะมาเก็บเห็ดนะจ๊ะ แค่แบบมาส่องอันเห็ดปกติ แต่ว่าหลักๆก็คือหาผลไม้จ้ะ มื้อนี้มีออเดอร์สองถังเนาะ เออ ก็เลยได้เก็บ หมายถึงว่าตั้งกล้องทางขวางนะจ๊ะ ตั้งกล้องทางยาวแหม มันเลยบ่ได้อันนี้ให้ดีๆนะ ตัดขางามๆอะนะ เพื่อนๆ สาวลินเจอเห็ดผึ้งหัวแดงแม่นบ่ บ่แม่นได้นี่ เดี๋ยว อุ้ย แม่นอยู่ได้นี่ อุ้ย อุ้ย มาอีกแล้วสาวลิน โอ้ เบิ่งดอก โอ้ โอ้ เห็ดผึ้งหวานหัวแดงจ้ะ นี่ธรรมศาสตร์กว่านี้บานคักโพดโพดเลยนี่เด้อ นี่ โอ้ บาดรุ่นนี้พี่น้อง มีด มีด มีดอยู่ไส ปาดออก เดี๋ยวข่อยไปเล็มต่ออยู่บ้าน เนี่ย สาวลินถือกล้องทางยาว มันบ่ถนัดเด้ แต่ว่านี่ล่ะ ก็สิปาดให้เบิ่งจังซี่ล่ะ เอาหมายถึงว่า เอาแต่ที่มันสกปรกออกเนาะ เอาแต่มันสกปรกออกจ้ะ แล้วก็ไปเล็มต่ออยู่บ้านจ้ะ มันได้สตาร์ททางยาวแล้วไหมพี่น้อง โอ้ สวยๆ จ้ะ ว้าว สวยๆ สมบูรณ์แบบจ้ะ โอ้โห สาววาริน สาววาริน หมาน หมานเห็ด เฮ้ย ไม่ได้ตั้งใจหมาน หมานเสย เจออีกแล้วจ้ะ กำลังขึ้นเลยพี่น้อง อุ้ย อุ้ย ปาดรุ่นนี่ สวยเลยจ้ะ สวยสวย น้องบีต้องอิจฉาพี่ปาแน่เลย ไปเจอได้ยังไงคะคุณพี่ เริ่มมันออกแล้วเพื่อนๆ เห็ดผึ้งหวานเริ่มออกแล้ว เริ่มมองเห็นแล้ว มองเห็นดอก โอ้ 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 เริ่มหลาย ตะกร้าเริ่มน้อยแล้วเด้บัดนี้ ในเห็ดผึ้งหวานต้องใส่ตะกร้าใหญ่จ้ะ ตะกร้าน้อยมันบ่คือนะ เออ เพราะว่าดอกมันใหญ่นะ อันนี้เห็ดผึ้งเนยนะจ๊ะเพื่อนๆ แต่ข้างๆ นี่ไม่ใช่นะจ๊ะ อันนี้คิดว่าเห็ดผึ้งหวาน แต่ว่าเหมือนจะหัวนิ่มเนาะ ได้ไหม ใช้ได้ไหม โอ้ย ไม่ได้แล้วเพื่อน ใช้ไม่ได้แล้ว เจออีกแล้วเพื่อนๆ เจออีกแล้ว แม่นบ่ อุ้ย กำลังขึ้นเลยจ้ะ กำลังขึ้นเลย อุ้ย ตะโมะตะนี่อีกแล้ว โอ้โห ขา โอ้ย ถุงมือก็บ่ได้ใส่เลยบาดนี้ โอ้ หนอนกำลังสตาร์ทเลยพี่น้อง โอ้ เนี่ย หลักฐานคาตาเลย หนอนกำลังเซาะแซะ ดูพี่หนอน โอ้ย จับมือเดียวไม่ถนัด สวยอีกแล้วครับท่าน สวยอีกแล้ว บีเอ้ย คิดฮอดน้องบีเลยเด้บัดนี้ เวลาได้เก็บเห็ดผึ้งหวานนี่ ได้คิดฮอดน้องบีเลยเด้บัดนี้ อันนี้หัวส้ม หัวส้ม เอาบ่พี่น้อง เอาก็ได้ปะ <laughs> เอาไปตื่มกัน เอาก็ได้ปะ เอาไปตื่มกัน หัวส้ม เจออีกแล้ว อุ้ย อันนี้กำลังขึ้นเลยเนี่ย โอ้โห อันนี้ ก่อนหน้านี้ว่าสวย อันนี้สวยกว่าเลยเพื่อนๆ นี่ เพิ่งขึ้นเลยจ้ะ นี่ เพิ่งขึ้นเลย นี่ต้องเบิ่งดีๆ เนาะจ้ะเนาะ ต้องดูดีๆ นะนี่ เห็นไหม อุ้ย สวยมากเลย นี่ตัดแล้ว เหลือแค่นี้ โอ้โห สวยงาม โอ้ ดอกนี่ ได้บ่พี่น้องเอ้ย ผึ้งหวานดอกนี่ โอ้ย เฒ่าแล้ว บวมบวม โอ้ย ของสวยๆ งามๆ อยู่ใต้ต้นไม้กิ่งไม้เพื่อนๆ เอ้ย สวยนะเนี่ย โอ้โห นี่เป็นกอเลยจ้ะ สวย สวย สวยจ้า ดอกใหญ่ ดอกใหญ่สวยงาม โอ้ โอ้ย ได้เห็ดงามอีกแล้ว สาววารินเอ้ย โอ้ ขา ขา ขาพะนะ โอ้โห สวยอีกแล้ว ดูนะ ดอกงามๆ อยู่ใต้ไอ้กิ่งไม้พี่น้อง เห็นบ่ เหลืองๆ นะ เออ สาววารินเปิดประตูมาเกือบเหยียบจ้ะ มัน โอ้ย มันน้อย มันกำลังใหญ่เนาะ โอ้ย บางทีละเกือบเหยียบ บางทีละติดล้อประตูสาววารินเลย <laughs> เกือบเสียบ โอ้ย ต้องมองดีๆ เนาะเพื่อนๆ เนาะ นะ ตะมุตะมิมากเลย อันนี้ หัวแดงกำลังขึ้นเลย นี่จ้ะ ผลงานของสาววารินมื้อนี้ โอ้ บ่เต็มจักเทื่อพี่น้อง ย้อนแวะป่าจะหาเห็ดจ้ะ ได้ส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้ละพี่น้อง ขายส่ำนี้ละ <laughs> ลดราคาเอาเมื่อย เนี่ย ที่จริงสาววารินจะเต็มถังหลายชั่วโมงเลยเด้พี่น้อง บัดนี้สาววารินคาหาเห็ดนะจ๊ะ พ้อเห็ดพี่น้องมาเบิ่งนี่ ข้างๆ กันนี่ โอ้ย สาววารินก็เลยต้องเฮ็ดคลิป เป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าเห็ดมันหลายเนาะจ้ะ คลิปตัวนี้ก็คือหาบลูเบอร์รี่เนาะ แซ่บมากอันนี้แหละ หาเห็ดพี่น้อง โอ้ นี่โพดโพดจ้ะ เห็ดเหลือง เห็ด โอ้ย หอบ เห็ดแดง เห็ดแดงทั้งนั้นเลยจ้ะ ส่วนมากเห็ดผึ้งหวานน้อยเดียวจ้ะ ส่วนมากหัวแดงทั้งนั้นเลย ตะมุตะมิพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ไปเลยจ้ะคลิปนี้ เดี๋ยวยังอีกอยู่ เบิ่ง อันเนี้ยกำลังสิลาพี่น้องนะ เนี่ยอยู่ในถังอีกพี่น้อง สาววารินเก็บอะไรเมื่อกี้นี่ อุ้ย มันเยอะเนาะพี่น้องเนาะ มันเยอะ เนี่ย จะไปทำความสะอาดต่อที่บ้านจ้ะ เดี๋ยวไปเรียงสวยๆให้เพื่อนๆดูนะเพื่อนเนาะ มันเยอะไงเพื่อนๆ มันหลายโพดนะ เดี๋ยว โอ้ย นี่เห็นบ่ เก็บบ่หวั่นบ่ไหว บ่เคยเก็บเห็ดเมื่อยปานนี้จักเทื่อ แล้วก็ได้เห็ดสวยพร้อมพี่น้อง อันนี้ขาช้าง นี่ขามัน โอ้ย นี่ตะมุตะมิ รุ่นตะมุตะมิ นี่แหละจ้ะ คลิปของมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาววาริน in Finland ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามสาววาริน in Finland แฟนเพจด้วยนะคะ ภาษาไทยนะคะ แล้วก็ปลาฟินแลนด์แฟนเพจนะคะ ภาษาไทยค่ะ ฝากตามเพจด้วยนะคะเพื่อน ไปแล้วจ้ะคลิปนี้ หอบจ้ะ เมื่อย เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย